คลิปยาวคลิปสั้นมีความแตกต่างกันเรื่องอย่างไรบ้างในการที่คุณทำคลิปวิดีโอนะ เรามาพูดถึงกรณีแรกกันก่อนเพราะพวกเราทุกคนเนี่ย active มากในเรื่องของคลิปสั้นนะคะคลิปที่มันมีความสั้นแล้วก็เป็นแนวตั้งทุกวันเนี่ยมันคือเทรนเนาะมันคือเทรนของปีพศนี้นะคะคลิปสั้นเนี่ย มันเป็นเทรน และเป็นความที่มีคนดูเยอะที่สุดแล้วก็ถ่าย feed เยอะที่สุดในปีพศนี้อ่ะนะในปีปีพศนี้มันเป็นเทรนตอนนี้แล้วก็เป็นเทรนในอนาคตด้วยนะคะมันจะเป็นสิ่งที่มาทำให้การรับชมคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันมันสั้นลงอยู่แล้วคือชื่อมันก็บอกว่าคลิปสั้นนะถ้ามันเป็นฝั่ง YouTube เราจะเรียกว่า Short ใช่ไหมถ้าเป็นในฝั่ง Facebook เราจะเรียกว่า Reel นะคะคลิป Reel คลิปสั้นนะหรือบางท่านอาจจะเรียกคลิปเรียวคลิปเรียวอะไรประมาณนี้นะคะก็แล้วแต่นะแล้วแต่จะเรียกเลยทีนี้มันมีความแตกต่างยังไงกับคลิปยาวในแง่ของการที่เราทำบ้างคลิปยาวหลายๆคนก็จะจะรู้แหละว่าเออโอเคมันเป็นคลิปวิดีโอที่มีความยาวมากขึ้นกว่าคลิปสั้นอันนี้คือตอบแบบว่าพื้นๆเลยนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคลิปสั้นมันมันหมายถึงว่าคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งซึ่งอาจจะเป็นคอนเทนต์การวางคอนเทนต์แบบว่าต้นเรื่องกลางเรื่องตอนจบเรื่องแบบจบภายในหกสิบวินาทีก็ได้หรือบางคนน่ะจะคิดว่าถ่ายอะไรแวบหนึ่งสิบวิห้าวิมันก็กลายเป็นคลิปสั้นก็ได้แต่ว่าเมืองนอกเนี่ยบอกเลยนะเขาเล่นคลิปสั้นกันแบบเล่นหนักอะเล่นหนักต่อยหนักต่อยแรงนะคะคือคลิปสั้นของเขามีคุณภาพมากตอนนี้ก็คือทำคลิปสั้นแบบมีคุณภาพก็คือเป็นการเล่าเรื่องให้จบภายในหกสิบวินาทีแบบเข้มข้นฉะนั้นแล้วเนี่ยต่อให้คุณจะเลือกทำคลิปสั้นใช่ไหมหรือทำคลิปยาวเราลองดูด้วยว่าคลิปสั้นของเรานั้นน่ะสั้นเพื่อไม่มีคอนเซปต์หรือสั้นแบบมีคอนเซปต์มีคอนเซปต์ก็คือมีเนื้อเรื่องแต่ถ้าไม่มีคอนเซปต์ก็คือถ่ายอะไรก็ได้ลงไปอะไรประมาณนี้แวบนึงตักข้าวเข้าปากหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบคิดว่ามันเป็นคลิปสั้นแล้วแต่ว่ามันเป็นคลิปสั้นที่ไม่มีคอนเซปต์แต่คลิปสั้นที่มีคอนเซปต์มันจะเป็นแบบการเล่าเรื่องหรือการดำเนินเรื่องแบบว่าตอนต้นเป็นแบบนี้ตอนกลางเป็นแบบนี้แล้วตอนจบเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่โดยส่วนใหญ่ที่ครูป้อมมองเห็นจะเป็นคอนเซปต์ที่สองจะเป็นแบบที่สองคือไม่ได้มีไม่ได้มีการวางโครงเรื่องในกรณีคลิปสั้นแต่ส่วนใหญ่ถ้าจะวางโครงเรื่องส่วนใหญ่จะไปเน้นที่คลิปอะไรคลิปยาว คลิปยาวส่วนใหญ่จะทำกันแบบนั้นมันมันเหมือนไฟบังคับอยู่แล้วว่าแบบเอ้ยสั้นๆก็ไม่เห็นจำเป็นต้องดำเนินเนื้อเรื่องเลยถ่ายอะไรก็ได้ก็ได้ลงไปไหมอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นแต่ครูป้อมไปส่องดูหลายๆหลายๆอันแล้วนะที่ที่มันมีแบบยอดวิวแบบหลักล้านอะยอดวิวหลักล้านโดยส่วนใหญ่จะมีคอนเซปต์จะมีจะมีคอนเซปต์อยู่ว่ามันจะเป็นแบบประประมาณไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราลองพัฒนาเรื่องเรื่องคลิปสั้นดูกันได้นะเราลองลองดูนะถึงมันจะเป็นหกสิบวิแต่ถ้าหกสิบวินาทีแบบไม่ไม่ถึงหนึ่งนาทีอย่างเงี้ยแล้วเราทำเป็นแบบว่าให้มันมีคอนเซปต์นิดนึงอะมันก็น่าดูกว่ากว่าการที่เราจะมาปั้นคอนเซปต์แบบว่ามีการดำเนินเนื้อเรื่องเปิดเรื่องแบบนี้นะมีท่อนฮุกนะแล้วก็มีตอนจบแบบนี้ที่แบบว่าคลิปยาวอย่างเดียว นะลองเอาไปปรับกันได้จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากถ้าเกิดว่าเราทำบ่อยๆมันจะเริ่มชินนะคอนเซปต์ในเรื่องของการนำเสนอคลิปสั้นคลิปยาวยาวเท่าไหร่คะครูถึงเรียกว่ายาวคือหนึ่งนาที up หนึ่งนาที up นะกรณีกรณีของคลิปสั้นใน YouTube มันได้แค่หกสิบวินะแต่คลิปสั้นของ Facebook อ่ะมันจะได้หนึ่งนาทีครึ่งหรือเก้าสิบวินาทีฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าใครทำคลิปสั้นแบบ หนึ่งจุดสามศูนย์ ก็คือเก้าสิบวิอ่ะพอเวลาไปลง YouTube อ่ะมันจะกลายเป็นอยู่ในฝั่งคลิปยาวนะต้องดูรายละเอียดของระยะเวลาของสองแพลตฟอร์มด้วยว่าคลิปสั้นใน Facebook เท่าไหร่คลิปสั้นใน YouTube เท่าไหร่มีความแตกต่างกันยังไงนะคะ YouTube จะให้ไม่เกินไม่เกินหกสิบวินาทีแต่ถ้าเป็น Facebook เนี่ยบางคนก็จะทำได้เก้าสิบวิบางคนก็ทำได้หกสิบวิถ้าเกิดว่าเวลาจะทำคลิปสั้นลงสองแพลตฟอร์มนี้ก็ให้คุณเลือกเวลาที่กี่วิคะกี่วิหกสิบวินาทีนะจะกลายเป็นคลิปสั้นสองแพลตฟอร์มนะโอเคไหมเวลาที่เราทำคลิปยาวนะถ้าทาง Facebook มันจะนับเวลาที่เอากฎเกณฑ์ก่อนเนาะเราลงตรงฝั่งคุณคิดอะไรอยู่อ่ะสิบห้าวินาทีขึ้นไปมันถึงลงได้ส่วนตัวที่มันเป็น YouTube เนี่ยหนึ่งนาทีขึ้นไปมันก็จะกลายเป็นคลิปยาวตัวที่มันเป็นคลิปยาวนะคะคือคือฝั่งฝั่ง Facebook เนี่ยคือถ้าคุณลงฝั่งคุณคิดอะไรอยู่สิบห้าวินาทีขึ้นไปมันก็กลายเป็นคลิปฝั่งยาวแล้วมันจะคืออยู่ในหัวข้อที่มันอยู่ในโหมดโฆษณาใน stream ประมาณนี้นะคะอันนี้คือ Facebook แต่ถ้าเป็น YouTube เนี่ยเกินหนึ่งนาทีขึ้นไปเนี่ยกลายเป็นคลิปยาวทันทีต้องเกินหนึ่งนาทีนะมันจะมันจะมีการนับแบบนี้ทั้งสองแพลตฟอร์มถ้าเกิดว่าคุณทำทั้ง Facebook YouTube เนี่ยคุณจะต้องรู้ความต่างของสองแพลตฟอร์มนี้ว่าคลิปสั้นกับคลิปยาวมันมีความต่างกันอย่างไรยังไงบ้างนะคะทีนี้เราลองมาดูไอ้ตัวที่มันเป็นคลิปยาวนะคะว่าคลิปยาวเนี่ยมันสิบห้าวินาทีขึ้นไปลงฝั่งคุณคิดอะไรอยู่นะคะแล้วก็จะได้โฆษณาจากหมวดหมู่ของวิดีโอโฆษณาใน stream นะคะตัวนี้มันก็จะเข้าข่ายในกรณีเป็นคลิปยาวคือคลิปยาวเนี่ยโดยส่วนใหญ่ควรที่จะมีการกำหนดคอนเซปต์ต้องกำหนดคอนเซปต์เลยอันนี้ต้องไฟบังคับเลยว่าถ้ามันไม่มีคอนเซปต์คอนเซปต์หมายหมายถึงปักวางเนื้อเรื่องเอาไว้อะค่ะว่าตอนแรกเนี่ยเราจะพูดถึงอะไรตอนกลางท่อนฮุกเนี่ยมันอะไรสำคัญหรือเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ตอนสุดท้ายจะสรุปใจความสำคัญแบบไหนยังไงนะคะมันจะต้องมีการดำเนินเนื้อเรื่องเหมือนสมัยก่อนตอนที่พวกเราเรียนเรียนประถมเรียนมัธยมเราต้องมีการเรียนการเรียนเรียงความเปรียบเสมือนการแบบเล่าเรื่องเราจะต้องมีแบบว่าเออการดำเนินเรื่องอะไรยังไงก็แล้วแต่ตัวเนี้ยที่มันเป็นคลิปยาวอ่ะมันต้องมีคอนเซปต์กำหนดของมันว่าจริงๆแล้วคนดูต้องได้อะไรจากคลิปยาวนี้ส่วนคลิปสั้นจะกำหนดหรือไม่กำหนดก็ได้แต่ส่วนใหญ่ถ้ากำหนดอ่ะครูป้อมเห็นว่ามันจะมียอดวิวค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำเป็นธีมคอนเซปต์แบบคลิปสั้นของช่องตัวเองอ่ะคือมีคอนเซปต์อ่ะมันจะดีกว่าลองไปปรับกันดูนะคะหรือว่าถ้าฝั่งคลิปสั้นเนี่ยคุณจะแบบว่าคุณจะไปนึกอยากจะถ่ายอะไรก็ก็ได้ก็ได้อันนี้แล้วแต่คุณนะไปลองปรับกันดูแต่คลิปยาวยังไงคุณก็ต้องมีคอนเซปต์กำหนดเนื้อเรื่องไว้ก่อนทีนี้เวลาที่จะทำคลิปยาวให้มันมีให้มันมีการการดูจนจบแล้วก็ให้คนดูอะค่ะเขารู้สึกสนุกไปกับการดำเนินเนื้อเรื่องของเราอะเราจะต้องเป็นนักเล่าเรื่องที่ดีนะคะ